พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักคริสตชนมีหน้าที่เฉพาะในส่วนของตน แต่ทุกคนมีหลักคำสอนและความนอบน้อมเหมือนกัน และทุกคนต้องรักกันเหมือนที่พระเจ้ารักเรา บิดาต้องเติบโตในความเชื่อ คนวัยหนุ่มสาวต้องเข้มแข็งและมั่นคง ในการต้านการทดลองที่มีเข้ามาเสมอ ขณะที่เยาวชนต้องรู้ว่าทุกคนต้องมีพระบิดาเดียวกันด้วย ทุกคนต้องเจริญชีวิตในความเชื่อให้มากยิ่งขึ้น เพราะการมีความเข้มแข็งในพระคริสต์เจ้าและพระหฤทัยของพระองค์ จะสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้คริสตชนที่ต้องดำเนินชีวิตในโลก ต้องมองว่าแม้สิ่งของในโลกนี้เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาและครอบครอง แต่เราต้องรู้ว่า สิ่งเหล่านั้นล้วนเพื่อประโยชน์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า เราต้องรู้จักใช้สิ่งของด้วยความสำนึกถึงพระคุณและพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า อย่าปล่อยให้ความปรารถนาฝ่ายโลกครอบครองเรา จนทำให้ความรักในพระเจ้าเสื่อมถอย เพราะถ้าเราพิจารณาให้ดี สิ่งของในโลกเหล่านี้ต้องเสื่อมสลายและดับไปในที่สุด ดังนั้นการติดใจในฝ่ายเนื้อหนังหรือมัวเมาในโลกี ความปรารถนาที่มากเกินความจำเป็นหรือความโลภจะทำให้พบกับความล้มเหลวและต้องหยุดลงในไม่ช้าคริสตชนจงอย่ามัวให้ความไร้สาระ ล่อลวงให้หลงไปในทางที่มีแต่เสื่อมลงคริสตชนทุกวัยต้องเห็นว่า ความสัมพันธ์กับพระเจ้าจะดำรงอยู่ตลอดไป ความรักพระเจ้าจะไม่มีวันล้มเหลว ดังที่พระวาจาเตือนว่า จงอย่ารักโลกและสิ่งที่อยู่ในโลกเลย แต่จงติดตามพระเจ้า และทำตามพระประสงค์ของพระองค์ที่นำสู่ชีวิตนิรันดรคริสตชนต้องเฝ้าระวังและสวดภาวนาอยู่เสมอ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยเราในเวลาถูกผจญ โปรดส่องสว่างภายในจิตใจของเราและนำเราให้ก้าวหน้าในความเชื่อมั่นคง
เจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับถึงแล้วนั้น หันชีวาหันหน้าขึ้นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด